อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่กับการคาดการณ์แพ็ค Player Week ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำพฤหัสที่ 5 เดือนที่ 12 2024 นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคาดการณ์นักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสัปดาห์ก่อนนะครับ มาดูกันว่าครับว่ามีใครบ้างที่โชว์ฟอร์มได้ดี แล้วก็มีโอกาสมาใน Player of the Week ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่า Player of the Week ม่วงนะ ก่อนที่จะไปคาดการณ์นะครับทุกคนใครที่เตรียมทองหรือว่าทองยังไม่มีที่จะเอาไว้เปิดแพ็คพวกนี้นะพวก Player of the Week ม่วงนะ Player of the Week เขียวต่างๆนะ ผมขอแนะนำนะครับ Junebiko ครับ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ มีโปรโมชั่นมากมาย ให้เลือกสรรอย่าลืมเข้าไปจัดกันเด้อ มาดูกันบ้างครับว่าสัปดาห์นี้มีใครที่โชว์ฟอร์มได้ดีบ้างครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีนักเตะที่ทุกคนชื่นชอบหรือว่ารอคอยหรือเปล่า มาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างครับผม ไปที่สโมสรแรกนะเป็นสโมสรแอตมาดริดนะ แต่นี่อาวาเลสนะ มันไม่มีโลโก้มาดริดนะผมก็เลยเป็นเอาภาพเก่ามานะ เป็นภาพ อาวาเลสตอนอยู่แมนซินะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าอาวาเลสมีโอกาสมาใน Player of the Week ม่วงของแอตมาดริดนะครับทุกคนนะ ใครที่ ติดตามน้องมันอยู่หรือว่าอยากจะลองเล่นน้องมันนะครับในร่างแอตมาดริดผมว่ารอได้เลยนะ สัปดาห์นี้มีให้เห็นแน่นอนนะครับประมาณนี้นะ บอกไว้ก่อนนะการ์ดพวกนี้ที่ผมเอามาเป็นการ์ดเก่านะครับแค่เอามาปรับ overall เล่นๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีปรับตำแหน่งเป็นบางตัวนะ เพื่อให้เห็นแล้วก็เห็นหน้าเห็นตาเห็นชงเห็นชื่อนะ จะได้รู้ว่านักเตะคนไหนเป็นนักเตะคนไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมย้ำว่าคลิปนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ ไม่ใช่เป็นการการันตีนะว่านักเตะพวกนี้จะเข้ามานะครับผม สโมสรต่อไปสโมสรบาร์ซ่านะผมว่าโอโมมีโอกาสมานะ คือเลวานมันมาบ่อยแล้วนะ เพราะว่าโอโมก็ยิงได้นะ ในนัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมว่าใครที่เป็นสาวกบาซ่า เตรียมทองรอเปิดนะครับ อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะ แต่ผมเต็งๆเป็นโอโมมากกว่านะสำหรับการคาดการณ์ของผมนะครับสำหรับดานี่โอโมครับ ตัวต่อไปเป็นทางด้านผู้รักษาประตูบ้างนะผู้รักษาประตูผมขอให้เป็นนอยเออร์แล้วกันแต่ตามจริงมีอีกหนึ่งคนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใครนะนอยเออร์ของบาเยิร์นนะที่ชนะปารีสไป 1-0 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับบาเยิร์นนะนอยเออร์ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีใครที่ชอบผู้รักษาประตูคนนี้นะ เตรียมทองรอเปิดกันเลยนะครับผมบอกเลยสำหรับมานูเอลนอยเออร์หรือนอยเออร์นั่นเองครับผม คนต่อไปนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแทมมี่อับบาฮัมนะครับที่มีโอกาสน่าจะมานะครับสำหรับแทมมี่อับบาฮัมนะผมว่ามีโอกาสมานะของสโมสร AC มิลานนะอันนี้ผมไม่มีการ์ดร่าง Player of the Week เขาเลยก็เลยเอาการ์ดนี้มานะมีโอกาสมาใครที่เป็นสาวก AC อยาก full AC มิลานผมว่าเตรียมทองรอเปิดกันได้เลยนะสำหรับแทมมี่อับบาฮัมครับผมจะเป็น 2 คนนี้นะที่มีโอกาสมานะของอาร์เซนอลนะจะเป็นคายฮาวเวิร์ดแล้วก็กาเบรียลนะครับผมที่มีโอกาสมานะเพื่อนๆที่เป็นสาวกอาร์เซนอลผมบอกว่า เก็บทองรอเปิดได้เลยนะ ผมว่า 1 ใน 2 คนนี้จะมาให้เปิดนะครับ เพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มาดูนะสำหรับ 2 ตัวนี้นะกาเบรียลกับทางด้านคายฮาวเวตนะสโมสรต่อไปครับสโมสรสุดท้ายนะครับสโมสรที่ผมคาดการณ์น่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่จัดการนะครับจัดมาดริดไปนะ 2-0 ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ 2 คนนี้นะโชว์ฟอร์มได้ดีถ้านอยเออร์มาเคเลเฮอร์จะไม่มานะครับแต่ถ้านอยเออร์ไม่มาจะเป็นเคเลเฮอร์มาแต่ถ้าเคเลเฮอร์มาแม็กอลิสเตอร์จะไม่มานะแต่ผมว่าอยากให้แม็กอลิสเตอร์มาอีกนะเพราะว่าเพิ่งมาไปแต่ก็อยากให้มาอีกนะเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะเพื่อนๆอยากได้ใครครับสำหรับนักเตะที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะ เพื่อนๆอยากได้ใครลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมสำหรับPlayer of the Week ประจำสัปดาห์นี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ม่วงหรือ Player of the Week UEFA Champions League นะ เพื่อนๆคิดว่าใครจะมาในสัปดาห์นี้เก็บทองรอเปิดกันหรือยังคอมเมนต์มาด้านล่างหน่อยครับว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษสำหรับวันนี้คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยเด้อสำหรับการคาดการณ์มีแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ